สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม ร้านพีซีแทรกเตอร์อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม มื้อนี้มานำเสนอคูโบต้า40 แรงงามๆเอ้ยบ่แม่น40 แรงครับผม45 แรงงามๆอีกหนึ่งรายการครับผม คูโบต้า L4508 ครับผม สภาพงามๆเครื่องเดิมครับผมเครื่องบ่เคกบ่ไอน้ำบ่ดันครับผมเครื่องสตาร์ทง่ายบ่เผาหัว จดทะเบียนปี52ครับผม52สภาพพร้อมใส่โตรถสีสันเดิมๆนะครับผม สีสันเดิมๆยางหลังเดิมพร้อมรถครับผมยางหน้าเปลี่ยนใหม่ครับ รถคันนี้เจ้าของเดิมเป็น ผู้เฒ่าใส่ครับผม บ่ค่อยได้ใส่งานปานใดครับ ปี52เอกสารเล่มชุดโอนครบครับผม ยางหน้าก็100%พุ่นละครับผมยางหลังก็เดิมตั้งแต่พร้อมรถก็ประมาณ 60% ได้ครับผม เครื่องเดิมครับผม เครื่องเดิมๆเลย เก็บรายละเอียดเก็บหัวซึมเรียบร้อยครับผมระบบไฮดรอลิกดีดันนารุ่นนี้เป็นดันดาตัวใหม่เหรอครับผม 183F สิเป็นกระบอก หน่อยครับยกเร็วขึ้นเร็วลงเร็วครับผม45แรงก็เป็นเครื่อง4สูบครับผม 2,200 กว่าซีซี รุ่นนี้ก็ระบบเดินหน้า8เกียร์ถอยหลัง4เกียร์ครับผม หลังคาเป็นหลังคาเดิมครับผมมีแตกแน่เล็กน้อยครับ เล็กน้อยๆ ครับ อุปกรณ์ก็เป็นด้านหน้าตาสร้างครับผมผานหลังเป็นผาน หาตาสร้างครับ ผานเดิมติดรถมาครับ ใบงามอยู่ครับผมใบงามสู้ใบครับ เหล็กไม้บ่หลายครับคันนี้อยู่ 2,100 ชั่วโมงครับผม 2,100 ชั่วโมง เครื่องสตาร์ทง่ายครับผมบ่เผาหัวครับเครื่องบ่เกกบ่ไอครับ ดันหน้าไว้ครับผม ไฮดรอลิกหลังก็ขึ้นเร็วลงเร็วปกติครับ เครื่องแจ๋วๆครับผม เกียร์ดีครับผมเกียร์แน่นๆเลยเฟืองท้ายก็ บ่ถือว่าดังครับผมบ่ถือว่าหอนครับปกติบางคันนี่ถือว่าดังเงื่องๆเลยล่ะครับหอนแห้งเลยล่ะครับผมคันนี้ก็ถือว่าอยู่ในขั้นเงียบครับผมเฟืองท้ายถือว่าอยู่ในขั้นเงียบครับปี52ครับก็ถือว่า สภาพโดยรวมโอเคครับผมระบบ 4 wheel ใส่งานปกติครับผมครับเคลื่อน4ล้อปกติดันหน้าขึ้นเร็วลงเร็วหางหลังก็ขึ้นเร็วลงเร็วหางบ่กระตุกครับผม ปี52เอกสารเล่มชุดโอนครบครับ คันนี้ราคาอยู่ 245,000 บาทครับผม 245,000 บาท ราคานี่ส่งให้ฟรี200 กิโลครับผม 245,000 บาท ส่งให้ฟรี200 กิโลครับผมพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจท่านใดหาอยู่ครับลองแวะเข้ามาเบิ่งมาชมเลยครับร้านอยู่บ้านเสียวตำบลเสียวอำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม อยู่ใกล้ๆอำเภอนี่แหละครับติดเส้นซีเลนครับผมเส้น2085เส้นที่จะตัดไปอุบลราชธานีครับผม พ่อแม่พี่น้องท่านใดมาบ่ฮอดมาบ่ถึงก็โทรมาครับ 0816004753 0816004753 ครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่เด้อครับผมก็ให้ ไอ ขอไอคลิปนี้กับประมาณนี้ครับผม ครับบ่มีหยังหลายมีคันอื่นหลายรายการหลายคันอยู่กับโทรมาติดต่อสอบถามได้ครับผม คลิปนี้ประมาณนี้ขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับผมที่เข้ามารับชมกับฝาก กดไลค์กดติดตามอีกเทื่อหนึงในเด้อครับผมขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีเงินมีทองใส่บ่ขาดมือครับผมจากใจพีซีแทรกเตอร์ครับผม ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ